โอ้
ทำอะไรคะ
ผู้หญิงคนนี้ขี่ส้วมค่ะ
ยังไงคะ
ไม่ใช่
ฮะงง
เฮ้ยชอบเฮ้ยชอบชอบเรื่องนี้
ไม่ใช่แล้วมันไปยังไงอะ
ขี่ส้วม
ว้าย
เออจริงด้วย
เห็นไหมคะ
เฮ้ย
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าโจลีนแวนบุ๊กอายุ
เฮ้ย
สามสิบเอ็ด ปี
เออ
เป็นสตันท์แมนสาวชาวแคนาดาค่ะ
ทำไม
ขี่ไปไหนเนี่ย
อ๋อขี่ส้วม
สร้างสถิติใหม่ในการบึ่งส้วมติดล้อได้เร็วที่สุดในโลก
โอ้ย โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดฝาปะเนี่ยอยาก
ย
สถิติเจ็ดสิบห้า
รู้ว่าเปิดฝาไหม
กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ
โอ
เฮ้ย้เฮ้ยเร็ว
อยู่ใน
เร็ว
นะ
สนามแข่งนครซิดนีย์ของออสเตรเลียค่ะแล้วทำลายสถิติ
เหมือนมอเตอร์ไซค์อะ เออเออ
Guinness World Record ไปแล้วนะคะ ถึง เจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อุ้ยเลิศอ่ะ
ทำลายกินเนสด้วย
ก่อนหน้านี้มัน เจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแต่เขาทำเจ็ดสิบห้า
อะไรอ่ะ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้
เอาก่อนนี้มันอาจจะหกสิบกว่าพี่ตุ้ย
เอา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 
มีเจ้า
เออ
เออ
หน้าที่ตำรวจเนี่ยคอยเป็นผู้ตรวจสอบความเร็วด้วย
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่ายังเคยทำสถิติสูงสุดออกมาอีกแล้วนะ
เอาว่า
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะภาพนะ
ขี่ส้วมเนี่ยเหรอ
เออขี่ส้วมสิ
อุ้ยตาย
พอมาถึงออสเตรเลียก็บึ่งมานะ เพื่อขับส้วมติดล้อแล้วก็บอกโหสนุกมากแต่ว่าเกือบแย่เช่นกันไปดูกันไหมว่าเธอเกือบแย่ทำไม
สนุกมากเหรอ ทำไมอ่ะ
เอาเอาเอา
เออ
อย่าบอกนะว่าขี้แตกกลางทางอ่ะ
นะคะ อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวไปมีภาพนะ
ค่ะ
พอมาถึงออสเตรเลียเพื่อร่วมรายการเรียลิตี้โชว์นะคะ
เออเออ
อ่า
ค่ะ
เขาก็บอกว่าแหมเจ้าของสถิติโลกขับมอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าขับมอเตอร์ไซค์วิบาก แล้วก็ยังเป็นผู้หญิงคนอันนี้ดู
อ่า อุ้ย
ส้วมไม่ใช่โอ๊ย
ไม่ใช่วะขอโท ษ
คือเธอเนี่ยเคยขับมอเตอร์ไซค์วิบาก
ไม่เป็นไรโอเค
เออไม่
อ๋อ
อ๋อ
เอาอีกทีทีทีแก้ตัวแก้ตัว
เอาซีที เสียวอะเมื่อกี้
เออเออ
อุ้ยพี่
เฮ้ย
ส
เฮ้
คะ
วย
เฮ้ยล้มอีกแล้ว
ย
เอาอีกทีไหมอีกที
โอ้โห
เฮ้ยอีกทีเหรอ
แก้ตัวไงแก้ตัว
โอ้รับไม่ไหวแล้วค่ะ
ไหวสิไหวไหวต้องไหวนะ
ได้ได้ค่ะ
แต่ว่าดูเขา safe มากเลยนะอุปกรณ์อะ
safe สิ safe เอา
โอ้ย
ดูแบบ
อีกทีนะอีกทีนะ
ค่ะ
มามาอีกแล้วเหรอ
อีกทีนะแก้ตัวคราวนี้นี่จะรอดหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย
เอาดูซิยังไงยังไง
เฮ้ย
เฮ้ยอ้า
เอ้
โอ๊ย
ยโอ
โอ
โอ๊ย้
ย
้ยหนักกว่าเดิม
ทีนี้เอาหน้าลงมอเตอร์ไซค์ล้มทับด้วย
ยังไง สรุปคือไม่มีเหรอไม่มีเหรอไม่มีภาพที่รอดเหรอเออมี
อ๋อช็อต
ขออีก
เอาอีกทีเห
สุดท้าย
ทีแล้วกัน
รอ
โอเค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 
อีกที เมื่อกี้ดูเหมือนมันจะ
เฮ้ยแต่ว่าใจสู้มากนี่ไง
ใจสู้
นี่คือเขาบอกเลยแบบคงจะถามว่าอีกครั้งไหม
เอาไหม
ไหว
อีกครั้ง
เออไหว
ไหมแม่แต่
ไหม
ไหม
ขอโทษนะคะของแบบนี้มันต้อง safe นะคะมันต้องอยู่ในสถานที่ที่
ใช่ใช่ไม่ใช่
ใช่ชุด
ปลอดภัย
อยู่ดีๆไป
เชิ้ตเขา safe หมดนะพวกเนี้ย
นะคะ
เอามาอีกทีนะ
ค่ะ
อืม
อืม
เฮ้ย
ปื๊ดปื๊ด
อึบอึบเอ
เอ้
อ้า
อให้
ย
โอ้ยโหลุ้น
กำลังใจด้วย
มดโลกขึ้นมาอยู่ตรงกระเพาะแล้วน่ะ
นี่ ไอคนขี่ไม่
อย่างนี้เลยพี่
คนขี่ไม่เท่าไหร่ไอคนรอบข้างดีใจยิ่งกว่า
ฮะ ดีใจมากก็สี่รอบอ่ะ
เออ นี่นี่นี่โจลีนแวนบุ๊ก
อ่ะพี่ดูพี่ดูน่ะ
เรายังลุ้นโอ
สามสิบเอ็ดปี
ว้าย
้ย
นี่เขาเป็นสตันท์แมนสาว
เป็นสไตล์